มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลวังเพลิง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลวังเพลิง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี โดยมีนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบให้แก่นางมานิต รำภูพ่วง อายุ ห้าสิบ ปี เจ้าของบ้านเลขที่ หนึ่งทับหนึ่ง หมู่ที่ สอง ตำบลวังเพลิง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนบ้านเลขที่ หนึ่งทับหนึ่ง หมู่ที่ สอง ตำบลวังเพลิง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ลักษณะบ้านสองชั้น ครึ่งปูนครึ่งไม้ ได้รับความเสียหายทั้งหลัง มีผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวน สาม คน ไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต สาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งการได้รับสิ่งของพระราชทานยังนำความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภ์แห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้น โอกาสนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดลพบุรี อาทิเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดลพบุรี และเครือข่ายคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดลพบุรี สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรี สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรี สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรี ที่ทำการปกครองอำเภอโคกสำโรง ได้ร่วมมอบเงินและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยอีกด้วย ขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆสนธยาศรีดีรายงาน สวัสดีครับ
พระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว